นายโดนัลด์ ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาและตัวแทนจากพรรครีพับลิกันปฏิเสธที่จะขึ้นเวทีประชันวิสัยทัศน์กับนางกมลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีและคู่แข่งจากเดโมแครตเป็นรอบที่สองก่อนถึงศึกการเลือกตั้งชิงตำแหน่งเก้าอี้ผู้นำทำเนียบขาวในวันที่ ห้า พฤศจิกายนความเคลื่อนไหวนี้ของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์มีขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากรองประธานาธิบดีแฮร์ริสได้กล่าวในการปราศัยหาเสียงว่าเธอตกลงที่จะเข้าร่วมการโต้อภิปรายอีกครั้งกับคู่ชิงชัยจากพรรครีพับลิกันบนเวทีดีเบตที่จัดโดยสถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ โดยทรัมป์บอกกับผู้สนับสนุนระหว่างการหาเสียงที่เมืองเวลมิงตัน รัฐนอร์ทแคโรไลนาท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด เขาบอกนะคะว่าปัญหาของการจัดดีเบตอีกครั้งคือมันสายเกินไปแล้ว การลงคะแนนล่วงหน้าในบางรัฐ อาทิรัฐมินนิโซตา เซาท์ดาโกตา รัฐเวอร์จิเนีย ก็ได้เริ่มต้นขึ้นไปแล้วด้วยทั้งนี้รองประธานาธิบดีแฮร์ริสและอดีตประธานาธิบดีทรัมป์เคยขึ้นเวทีประชันวิสัยทัศน์ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐไปครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งผลการสำรวจความเห็นระบุว่าตัวแทนพรรคเดโมแครตคว้าชัยชนะในการตอบโต้และการอภิปรายครั้งนั้นค่ะ